สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน
ลิซ่า BLACKPINK ชาวเน็ตไม่ทนทำพฤติกรรมแบบนี้กับเพื่อนแท้ๆย่องกลับเมืองไทยมาแบบเงียบๆเพื่อมาจัดงานวันเกิดฉลองอายุครบ ยี่สิบหก ปีกับครอบครัวและเพื่อนๆที่สนิทสำหรับลิซ่า BLACKPINK ซึ่งเธอก็ได้โพสต์ภาพให้แฟนๆทั่วโลกได้เห็นกันเมื่อวันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมางานนี้ก็ไม่วายถูกดราม่าแย่งซีนจีซูเพื่อนร่วมวงที่กำลังโปรโมทผลงานโซโล่เดี่ยวเพลง Flower จากอัลบั้ม Me โดยเพลงนี้ถูกปล่อยออกมาเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากดราม่าดังกล่าวมีแฟนคลับออกมาปกป้องว่าลิซ่าเองไม่มีเจตนาจะแย่งซีนใครที่ลงรูปช้าเพราะลิซ่าเองหลีกเลี่ยงพื้นที่สื่อให้กับโรเซ่ที่มีงานวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า มีนาคมจีซูที่ปล่อยเพลงในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และงานแจกลายเซ็นในวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งผ่านมาแล้วเมื่อวันที่ สอง เมษายนที่ผ่านมาลิซ่าปรากฏตัวต่อหน้าสื่อที่สนามบินอินชอนเกาหลีใต้ขณะกำลังเดินทางไปยังสหรัฐอเมริกาเพื่อแสดงคอนเสิร์ตที่ลาสเวกัสพร้อมกับจีซูซึ่งขณะที่กำลังเดินอยู่ด้วยกันเพื่อรอข้ามถนนลิซ่าก็เต้นเพลง Flower เพื่อช่วยโปรโมทให้กลายเป็นภาพน่ารักน่ารักเชิดใส่คนดราม่าเสียเลยแถมยังได้พื้นที่สื่อพูดถึงการเต้นโชว์ของลิซ่าคู่กับจีซูด้วยเห็นทีสาวๆ BLACKPINK มีแต่ช่วย support กันและกันจะมีแต่ชาวติ่งที่ดูจะมีปัญหากันไม่หยุดเท่านั้นเองท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก amazing ideas dot com
ขอบคุณครับ